อืม <coughs> เรียกตรวจอะไรไม่รู้นะ ถ่ายรูป อืม ดูใบอนุญาตขับขี่ไหม อยู่หน้ารถหน้ารถ นี่เดินไปสองนายแล้ว เห็นนะดูนะ เรียกตรวจอะไรกันนะ รถมันเยอะข้ามไม่ได้ เร็วมาก เนี่ยปิดไฟแล้วฮะปิดไฟแล้วปิดไฟแล้ว ปิดไฟแล้วไปแล้ว นู่นคันหน้าคันหน้าฮะคันหน้า อ๋อเรียกคันหน้านะฮะเดี๋ยวขยับไปอีกหน่อย อ่าขยับไปขยับไปนะโอ้ตายแล้ว อืมอืมอืม ขยับไปฮะโอ้เปิดประตูฮะเปิดประตู อ่าเปิดประตูนะฮะเปิดประตูนะฮะเปิดประตูเปิดประตู อืมเปิดประตูคุยทางซ้ายทางซ้ายนะฮะดูดีๆนะฮะ เห็นไหมฮะ อ่าเปิดประตู เปิดประตูซ้ายนะฮะ อืม เปิดประตูซ้ายนะ เปิดประตูซ้ายนะฮะคุยกันฮะคุยกัน อืม เปิดประตูซ้ายฮะคุยกันนะ อืม อืม เปิดประตูซ้ายคุยกันฮะเดี๋ยวขยับอีกนิดนึงฮะ อืมอืม ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้นะ ตรงนี้จะชัดกว่านะฮะอ่า อ่า เมื่อพบเจอผู้กระทำความผิดนะต้องออกใบสั่งนะฮะต้องลงจากรถ นั่นนี่คุยกันนะ คุยกันนานด้วย อ่าคุยกันนานด้วยเห็นไหมฮะอ่าเรียบร้อยฮะปิดประตูแล้วนะฮะ ปิดประตูแล้วถามทางฮะถามทาง ไปละ อืมล้วงกระเป๋าซ้ายอ่าไปแล้วฮะ ไปแล้ว แปด แปดสองศูนย์แปด แปดสองศูนย์แปด อ่ะคันนี้จอดข้างหลังนะเนี่ยมาอีกคันแล้วฮะจอดข้างหลังจอดข้างหลัง อ่าไม่เปิดไฟนะเดี๋ยวนี้ไม่เปิดไฟอ่า ดูนะฮะเดี๋ยวนี้ รถบรรทุกอ่าเคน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 อ่ะลงจากรถฮะลงจากรถ อ่าเปิดไฟว่าว่าอ่าสวัสดีแล้วสวัสดีแล้วสวัสดีแล้ว อ่าหน้ารถไปหน้ารถอ่าไปหน้ารถ ไปหน้ารถ ตรวจความเรียบร้อยนะฮะถือสมุดกระดาน ขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วนะฮะไม่ได้เขียนอะไรเลยนะฮะไม่ได้เขียนอะไรเลย <coughs> ไม่ได้เขียนอะไรเลย อ่านะไปนะขยับอีกแล้วนะขยับอีกแล้วนะ สงสัยแล้วฮะสงสัยก็เห็นพี่หนุ่มแล้วครับ สงสัยเห็นพี่หนุ่มแล้วฮะ ไปนู่นแล้วฮะสงสัยเห็นพี่หนุ่มแล้วครับ ตามไปอีก อืม อืมอืม